เดี๋ยวไปเบิ่งไม้ก็ได้เนาะ
แม่น ใช่ไหม
อึบอ่ะ
คือว่าเห็นแต่กองไม้อยู่หั่นน่ะ เห็นแต่ไม้ตัวห้องน่ะบ่เห็น
แต่ว่าคือเฮาฮู้กันนั่นแหละ ทางผู้ใหญ่เพิ่นซอยอยู่แต่ว่าก็เฮา ตัวใดที่เฮาซอยได้เฮาก็อุ้มชูซอยกันเนาะ
โดย
ฟ้าเดียวกัน มันมี ฟ้าเดียวกันเนาะ
แม่นไร
เป็นนี่เลยเด้สร้างเฮาพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเบิ่งหนดป้าโตจวดจาดเลยเนาะอันนี้พี่น้องเอ้ย 2-3 ห้องเลยเนาะ เด้อ กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ทักทายสบายดีกันช่วงเวลาบ่าย 3 โมงเด้อพี่น้องเด้อเนาะอยู่ในรถพี่น้องเอ้ย อากาศร้อนเอ้าเนาะ มาอัปเดตครับส้มเบิ่งน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อสำหรับทางบ้านเฮือนซานของทาง บ่พัดเฮาเนาะ มีการเปลี่ยนแปลง ช่างพี่น้องเอ้ยก็ได้เอาทีมงานพอตา ดำเนินการต่อพี่น้องเนาะ มาเบิ่งน้ำกันบัดนี้เพิ่นสิแบ่งมาแต่ละคนนี่มีน้ำอยู่นี่จักคนแล้วก็อยู่พุ่นจักคนพี่น้องเนาะ แล้วก็เพิ่มเติมมาพี่น้องเนาะบ่เชียงจะบอกทางบ่พัดนํเนาะพูดคุยสำหรับทางของน้ำของในนี่แหละพี่น้องเอ้ย ให้ทางบ่พัดนี่ขุด หม่องจะเอาท่อลงก่อนเนาะ เสร็จแล้วบ่เชียงจะซื้อท่อมามอบให้เราพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวไปพูดไปคุยไปบอกแล้วก่อนพี่น้องเอ้ยเราก็มาอยู่นี่แหละเนาะพร้อมลูกพร้อมเต้า เสียงบลงตรงตัวอยู่ข้างนอกพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปพี่น้องเอ้ยพูดละบัดนี้ ลงไปรับไปส้มเบิ่งน้ำกันเนาะบ่เชียงก็ซื้อน้ำซื้อเป็นพวก น้ำเย็นๆนี่แหละพี่น้องเอ้ยมาให้ทั้ง ทีมงานเนาะ ทางสร้างเขาพี่น้องเอ้ย ป้าโธ่ตัดกล้องมาแบบนี้เนาะ ยังอันนี้บ่ แม่นบ่นี่เฮือนบ่พัดนี่ มาเมื่อวานนี่เดี๋ยวคือยังพากันย่างหวนเว้าอยู่ ปีนกล้องมามื้อนี้บัด เอาพี่น้องเอ้ยยังอันนี้ พอดีแล้วใส่เนาะสิได้เพิ่ม แสงสว่างให้เพิ่นเลยซะเนาะอยู่ ท้ายรถผู้พี่น้องมีอยู่6 แก๊ส อยู่พุ่นอันนี้เนาะ เด้อ
สบายดี
อ้าวเนาะ
โอ้สบายดี
ใช้มานำกันจะคนเนาะ
สามคน คือพุ่นห้า
โอ้
แรงครึ่งว่าขึ้นแล้วก็ค่อนซ้ายนั่นน่ะ
โอ้ มันสิว่าก็อยู่พุ่นห้าเนาะแวงมาพี่
สาม
สาม
สามคน
โอ้เนาะยังไงวะคักแท้นี่ จวดดิโลนี่สิเทคานแท้นี่
ที่คานแล้ว
อันนี้ก็คันว่าบุงกบมานี่แม่น
ตั้งแล้ว
ตั้งแล้วนี่เนาะเบิ่งนี่
มัน
โอ้ยเนาะ
เลยตั้งแล้วจากวงมัน
ทางบ่จันยังทันได้มาอยู่พี่น้องเอ้ย
ได้เทคานไปก่อน
เปิดเร็ว
เทคานจะคานจังไดคืนมาก็ ตั้งกบน้ำ
ผมก็มากระตั้งเนาะ
ไปเดี๋ยวอันนี้เนาะ เนาะอันพากันกินข้าวกินน้ำแล้วบ่
กินแล้ว
กินเรียบร้อยแล้วเนาะ
กินคนละเทื่อนะกินกันไปพร้อมกัน
กินแบบกินบ่ได้พร้อมกันบ่
พร้อมกัน
เดี๋ยวเอาซะเนาะเดี๋ยวถามเบิ่งทั้ง อุปกรณ์ที่ยังขาดอยู่เป็นนี่ใดทั้งว่าพัดเฮาเด็กยังเหลือจักเส้นพออยู่บ่
เล็กเบิดแต่ที่นี่บ่ใช่
ที่บ่พอหรอก
มาเบิด
ฮะ
มาบ่ที่นี่บ่เล็กบ่
มีชำนี่บ่พัดชุดที่เดือตอนนั้น
แม่น ว่าทางมากินมาพี่ได้กินมา มาเฮ็ดแต่ของเพิ่น
เอาซะเนาะอัน กะสิพออยู่บ่ซะนี่เนาะ
ตัดใส่เบิ่งก่อน
อ๋อจับซอยใส่เบิ่งก่อนเนาะ มันบ่พอเดี๋ยวจังซื้อมาเพิ่มอีกจังกะ
โดย
ไปเอาที่ว่าแม่นเบิดเจ้าของกันนี่นะก็มัน
ของบ้านหลังนั้นบ่
ว่าตัวนี้แล้ววะ
ว่าตัวที่ปิ่นทางขดไปพุ่นน่ะเป็นของเขา เนาะตัวที่ปิ่นมาพี่ของเฮา
อันปูนได้ใส่บ่พัดเอามาแล้วบ่สองศอก
ปูนตัวนั้นบ่เห็น
บ่ทางช่างคนอยู่ในกองนั่นแหละแบ่งมาโลดสองศอบเด้อเพิ่นบอกเลย
ครับบอก
อยู่ในหันน่ะ
แต่ว่านั่นคือบ่มีปูน
ฮะ
นั่นคือบ่มีปูน
ยังปูนยังเหลืออยู่
มีบ่
บ่มีบ่
บ่มี
มีแต่เหล็กบ่
มีแต่เหล็ก
เพราะว่าเราทางช่างรถบอกบ่เสียงอยู่เมื่อวานนี่ว่าปูนกับเหล็กยังปูนเดือสองศอบอยู่พุ่นแหละ
ตอนเฮาเข้าไปเอาเหล็กวันที่นี่คือบ่เห็นปูน
จะได้สะคันมาไปบ่มีก็แสดงว่าเบิดแล้วซะ
แม่
เดี๋ยวไปเบิ่งใหม่ก็ได้เนาะ
แม่
อึ๊บ
คือว่าเห็นแต่กองไม้อยู่หั่น เห็นแต่ไม้ตัวห้องน่ะบ่เห็นปูน
เดี๋ยวจังไปเบิ่งใหม่เนาะคันว่านั่นก็แล้วก็จังเอามาใส่ เพราะว่าตอนนั้นรุ่นก้อนเด้เห็นมันสิแข็ง
แม่น เดี๋ยวอย่างไปเบิ่งถ้ามีเฮาแบกมาก็ได้
เนาะไปเป็นนี่ได้เนาะน้ำใน พอมีหอดหมูม่วงบ่นี่
มีเบิดไปไว้มาซ่า ไปไว้
เดี๋ยวนี่เนาะ น้ำใน
แล่นตอนมาตัวยางมา
พอดีอันน้ำก้อนกับบ่เชียงชื่อมาอยู่เด้
เออ
มีแต่เอาไว้นี่คัน ใส่กระเทใส่กระตุกนี่เด้ เอามาเทใส่นี่
โดยหายรถกระตุกไว้ก็ได้
อยู่รถได้ละ
ไปเนาะเดี๋ยวไปเอาอันนั้นก่อนก็ได้บ่
โดย
เอาน้ำมาก่อน ปุ๊บอ่ะ โอ้เด็ดพี่น้องเอ้ย อ่ะอันน้ำก้อนละ อ่ะน้ำก้อนแล้วก็ เอาน้ำมาไปให้ช่าง ปึ๊บอ่ะ ไปคนละถึงคนละ
ยืมอะไรอย่างเนาะ
จอกมีอยู่มั้งเนาะ
เจาะเขามีอยู่3 อัน
ใครอยู่ดอกซะเนาะ
ยืมมา
เดี๋ยวจังซื้อมาใหม่
นักอยู่ในป่ามันในป่าลาก
เนาะ
พอแล้วนะ ป่าลาก
ไปอยู่
ยืมรถหน่อยไหมรถมีน้ำมันใช่ไหม
เงินมีอยู่แล้วมี
ว่าจะไปเรื่อยเนี่ยเรื่อยก็ใช่
ได้เยอะ
ย่างกัน ไปเลย
โอ้ย่างไกลเสร็จแล้ว
เอารถจักรไปเลยแหละ
เด้รถจักรบ่พัดเด้ ได้อยู่
มอเตอร์ไซค์ <laughs> มอเตอร์ไซค์ห้าง
เอาเทลงนี่ก่อนนี่ก็เย็น
บาทนี่กูบ่ได้กินน้ำกูบ่ได้กินน้ำเย็นบาทนี่
ใช่
เย็นแห้ง
โอ้ย กูบ่ได้กินน้ำเย็นกับบ่มีบ่บอกด้วย
น้ำเย็นนี่ทำไม แล้ว หมู่กินน้ำเย็นเช้านี่อดโอ้ยเข้ากัน จน อีกข้อนี่
เอ้า
รอน้ำก่อนเหรอ
กินน้ำนี่บ่ เพิ่น บ่ได้กินได้มึงกินข้าวนั่งใช่บ่
น้ำเย็น
นะเอาเทลงใส่กระตุกนั่นแหละไว้มันได้ก็ มันละลาย
น้ำเย็นเย็น
เนาะโอเคคานบัดนี้
เหนื่อยก่อน
ครับเด็ก
เด้อน้ำเด้อ
อันนั้นเด็กงับได้ มันต่ำมือเจ็บมือได้
เอาซะโอเคเนาะทางว่าพัดเฮา มะม่วงไผเอามาให้นี่
ม่วงเอามาแต่เฮือน
ของเจ้าบ่
โดย
ว้ายสาวปิดกล้องกันเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ไวเด้นี่เนาะ อากาศร้อนสินี่เนาะ เฮ้ย เฮ้ยน่ะติดบ่ได้ครับบ่พัดรถเจ้าน่ะไปติดให้อันสร้างเพิ่นเด้
เป็นไงเป็นได้สร้าง
<laughs> ว่าสิ เอาชาวบ้าน
หัวสีมาได้อยู่บ่เลย <laughs> ไปได้มาบ่ได้ได้
เจ้ามือเอาให้ไป
เมื่อได้
เล็กตัดเล็กเดือยเดือยเลย ไปน้ำกัน
ไปทำงาน
ไปน้ำกัน
เดี๋ยวเอาไม้มาก่อนใส่เอาไม้มาก่อน
โอ้ย
ไปเนาะเมื่อเอาสว่าน
ย่างมา
โอ้เราติดอะไรเนาะ รถนี่อยู่น้ำเจ้าของนี่เนาะนี่ บ่เคย โอ้เนาะเอาเดี๋ยวมาพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวมาต่อกันเดี๋ยวเอาอัน บอกแก้วลงเนาะ เดี๋ยวจังพูดคุยชี้แจงบอกทาง เราเกี่ยวกับห้องน้ำให้เพิ่นมาขุดห้องน้ำก่อน
แค่โซ่มันงานแหละ
เนาะ ถ้ารถสมอยสมอยอยู่นึกว่าพากันยู่มาเลยนะ
ดูสิฮอดเลือด ได้จุ่มหมดแล้วบัดนี้
สู่ โซ่รุดสมบ่
โซ่ตกตลอด
ระวังไว้เนาะ
โอ้ตะลายเด้นี่
ยานแห้งมันหย่อนแห้งเนี่ย
บ่มีกระแจเอาเขา
ต้องเข่งเด้นี่ เข่งออกแล้วก็คันนั้นก็ตัดออกคอนึง
เก่งสุดเลยว่ะจ๊ะ
มีกระเจ
เข่งสุดแล้วบ่
มีกระเจหันตีมันออกมาได้
โอ้ตั้งเถื่อเอาเล่นทางยางนี่แหละ
มันเด่นไวเนาะ
มือเล่นไวปุ๊ดด้วยนี่โป้ ตีท้ายเกี้ยวแล้วนะ
ทางโมเมนต์เนี่ย
เนาะ
ตกกาเลย
<laughs> ใช่ขาตั้งกันขาค้ำก็มีอีก
บ่มีหยังเลย
ปวดจ้ะไปตั้งอยู่นักหัวบ่
เมื่อไปจู้เขาอะ
<laughs>
ใส่ขากลาง
เมื่อก็เอาไม่แช่ฟาดก้นเอานะ <laughs>
เอออย่า
โอ้ยงานนี่เนาะนี่เนาะ ลงไม่เข่งก่อน คันว่าชุดแล้วก็ให้เพิ่นตัดออกจากข้อหนึงฮะ
แม่
งานโพด
ยังเข่งได้อยู่ คันนี้กระแจเข่งเอง มีกระแจ
โอ้เนาะโหดแหละนี่มีแต่คอยมาคอยไปแหละแบบนี้นี่มันรุดมานี่ยากอีก
คันเฮาเทือนก็เมื่อจูงอยู่เรือน
เนาะ เอาเรียบร้อยเนาะบัดนี้ไปพอพัด
โดย
อยู่ในหลังรถบ่เสียงพุ่นละ
โดย
แม่นบ่เลย <laughs> พุ่นละเอาขึ้นไปไว้มองทาง ข้างมันพุ่นก็ได้นะกัน
ไปโทรมาอีกแล้ว
โทรศัพท์
เอาไว้ข้างๆเจหั่นละ เอาพี่น้องเอ้ย
โดย
สบายดี สบายดี
สิใช้พลังงานเด็กก่อนมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
โดย
มาซอยกัน เฮ็ดบาทนี่
พอบุญสิเข้ามาแล้วบ่
มาดึงลงมา
เข้าไปหาไผก็ ปุ้งชาย เพิ่นอยู่ดินที่ใด
คนมาไว้ดอกพี่จะคนมาได้ดอก
แม่น
บ่บุญโทรมาพี่น้อง
อย่าได้ดิคนของ
มาดึงออกมา
เพิ่นพี่เพิ่น อันเขียดนอกเขียดน้อยครัวหอยอยู่ดินเพิ่นพี่ โดย ไผ
นั่นบ่เป็น
น้องหมวยนี่เพิ่นไปปลูกมันเด้อบ่บุญ โดยน้องหมวยเพิ่นไปปลูกมันกับแม่เพิ่นไปรับจ้าง
กระติกนะบ่แม่นลูกบ่แม่นกระติกเอาไปมีแต่กล้องหั่นแหละ โอเคพาลงมาเลยบัดนี้
โอ้ขยันขนาดเนาะ
<laughs> บ่แม่นขยันดอกตั้งสิใช้เพิ่นมื้อนี้ <laughs> เพิ่นพากันเล่นขี้เล่นอยู่ เอาดีๆแล้วล่มทับมันโธ่ เอาพี่น้องเอ้ย เอาเนาะคุณมาต่อเรียบร้อยบัดนี้มีอยู่6แก๊ส
โดย
ใส่ห้องละ3
ตัวนี้แม่นสร้างนะ
เพื่อนน้องเมย์นี่มี4แต่บ่เชียงนี่สิให้ใส่เพิ่น3พี่น้องเอ้ย3 2เอา3 2เลยไล่ตัวบงใหญ่นี่ใส่เบิดแก๊สเลย เต็มเลยตัวนี้ สำหรับทางอัน บอกแก้ว เนาะ ปะบ้านนี้มาพี่เจ้านี่มาพัด
โดย
อันท่านนี่เป็นได้เริ่มมันแล้วเบิดแล้วบ่
ธาตุ กาล้างจูด
กำลังจูด
แม่นเช้านี่ขวดทั้งอันนั้นมันออก
คันจูด คันว่าจูดนี่ก็สิบ่ยากปานใดดอกเนาะ
ทั้งปากมันออก แม่น
มีแต่ว่าทั้ง
เมียเพิ่นเผา
พุ่นคอยคุมมาเนาะ
โดย
ทั้งสาวเมฆ เอาในได้ซะเนาะมีแต่ว่าคือเฮาฮู้กันนั่นแหละ ทางผู้ใหญ่เพิ่นซอยอยู่แต่ว่าก็เฮา ตัวใดที่เฮาซอยได้เฮาก็อุ้มชูซอยกันเนาะ
โดย
มีแต่ว่าอันผู้ดีบ่เสียงได้คุยกับแม่
ขุดคุมห้องน้ำ
ที่ซอยเจ้านี่แหละ เนาะมีอยู่2ท่านแหละเพิ่นว่า ถ้านั่นก็ให้ทางบ่พัดมาขุดขุมของน้ำซะเนาะ
ได้พอเสีย
ได้บ่
โดยได้
แบบว่าขุดคืนนี่แหละระยะคือของเมก็ได้
ความลึกสิประมาณ3 เมตรหรือ
บ่ฮอด
บ่ฮอด2 เมตรกว่า
2 เมตร 50 หนึ่งมั้ง
เมตร 50
เพราะว่าท่อละมันกว้างละ50เด้
ความกว้าง
กว้างน่ะหน้าเมตร แต่ว่า2ท่อนั่น2 เมตรเด้อ
โดย
กว้าง2ยาวเมตร 50ประมาณนั้นแหละ
โดย
ไม่ได้ว่าเขาขีดกั้นนั่นแหละออกแบบมาอะไรก็ลองขุดเบิ่งโซนในนี่แหละเด้อ
โดย
ขุดจัก2 มื้อ3 มื้อก็เฮ็ดไปได้อีดอกเนาะ
นี่ก็ คันบ่อันนั้นก็สิถามทางสร้างเพิ่น
นี่แหละถาม
ให้สร้างเพิ่นอันนั้นให้อันนั้นเฮาสิขุด
ทั้ง ทางพ่อตา
โดย
ให้เพิ่นวัดให้
ให้เพิ่นวัดแทกให้เฮาสิขุดลงเอง
แม่น
โดย
มือละ เม็ดหรือว่ามือเท่าไรก็ขุดไปพี่น้องโยนสุดขึ้นไปเจพุ่นละ
โดย
บัดเพิ่นก่อแล้วมันจังให้เพิ่นเจาะท่อลงไปพี่ เอาลวงลงไปพุ่น ไปอีดอก เป็นหมอกจกบางอย่างมีครบเบิดอยู่บ่
จุกมีส่วนก็มี โดย
นั่นแหละไม่แต่ว่า ต่างแบบว่าเฮามาน้ำสร้างแล้วก็เฮาก็เฮ็ดตัวนี้นำ
โดย
เพราะว่าจะได้เฮาก็ต้องมาเบิ่งอยู่พี่แล้วนะบัดนี้นะ ขุดตัวนี้นำคันว่าแล้วแล้วก็เดี๋ยวบ่เชียงสิซื้อท่อสร้างท่อมามอบให้เด้อ
โดย
ท่อเนี่ยอาจบ่แน่เด้อถึงเทื่อก็สิมาก่อนก็มีเด้
อากาศสิได้อันนั้นแน่บ่เสียก็เพื่อส่งน้องบอมโรงเรียนแน่
<laughs>
ส่งลูกโรงเรียนแน่ไปหับไปส่ง
เอาช่วงเวลาบ้างแล้วไปส่งแล้วก็นั่นก็เขาว่ามาพี่
แม่น แล้วก็เฮาก็แล่นมาขุดประมาณนี้
ได้อีดอก คอยเฮ็ดคอยไปนะพุทธ
เพราะว่าไปส่งลูกตอนเช้าแล้วก็สิได้เข้ามาแล้วก็ ตอนแลงเมื่อตอนเพลแล้วก็ไปหับ
เอาไหม
เออ
นะ ลงมาได้ปะ
ขึ้นได้หรือลงบ่ได้ อ้าว <laughs> บัดชิด
เป็นเนาะ
จำมีดอกช่างมั่งจักนี่ก็เนาะ
มากได้ประกอบบ่ได้บ่
ว่าช่างมั่งคือเพิ่นเว้าแหล้วบัดช่างชอบบ่เป็น <laughs> โอ้ยเนาะ เอาตามนั้นน่ะเด้อบ่พัดเด้อมีแต่ว่าดำเนินการเด้อบัดนี้เด้อ
โดย โดย
เดี๋ยวบ่เชียงสิเข้ามาเบิ่งนำกันนั่นแหละ
ไปเอากระตุกมาตัดไปจากไปเถาะเอาตัดกระตุก
จบแล้วจบมีอยู่บ่
ตัดกระตุกไปลูกจอกแม่นายไปกินน้ำเด็กกระตุกน่ะไปเอามาไว้ก็สิตัดให้เร็วๆ
อ่ะเนาะไปมาเบิ่งกันลายแก๊สนี่ก่อนยังบ่ทันได้ฮู้ว่าเป็นลายหยัง บอกแก้วนี่ น้องแกะเบิ่งอยู่หาว่าพัด
โดย
แก้วน้ำบ่
แม่เพิ่นอยากใส่น้ำ
<laughs>
เอาไปล้างก่อนไปลูก
เอาไปล้างน้ำก๊อกพุ่น
ให้ไอ้บอมล้างให้เด้อ ไปล้างกอกไป
สีอย่างเด้นี่เนาะ แก๊สละ100เอ้ยโมเมนต์185,000 185,000ก็6แก๊สก็เบิดไป1,110,000 กีบ มีอยู่6บ่
มีหก
6บ่คือ10 <laughs> ก่อน10นี่บ่แม่นแล้วเนาะ
แม่น
<laughs> ผ้าเดียวกัน มันมี ผ้าเดียวกันเนาะ
แม่นลายเดียวกัน
ลายเดียวกันลายขึ้นทะเล
มายังนี่ มายังลูก
จะว่าเป็นยังนี่นะ แม่นแว่นบ่แว่นเงียงบ่ ยิงแขวบ่เงี้ยค่ะเห็นบ่เห็นบ่แขวนะ
มายังนี่ มายังลูก
ยิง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  เห็นบ่
เห็นบ่
<laughs> เห็นบ่แขวเหียนนะ โอ้
เจ้าว่ามายังนี่เบ้ยบ่หายเอง
ย
เอ้ยมื้ออื่นเจ้าบ่ได้มาน้ำข่อยดอกมื้ออื่นนี่ เจ้าบ่ได้มาน้ำข่อยดอกมื้ออื่น
เอาน้ำมาเลยให้เพิ่นไปกันกินแล้ว
มาในใด
เนาะเอาโอเคพี่น้องเอ้ยจับ ใส่นี่แหละนี่
หื
มันก็เทคานแบบนี้เนาะ
กะโหลในใดบล็อกแก้วเขาจะเอิ้นกะโหลแก้ว
ผ่านแล้วก็มาตั้ง
อยู่มาตั้งวงกบเลยเนาะ
มาว่าอยู่เนาะได้บ่
ฮะ
ให้เพิ่นกินได้เลย
กำลังมา กำลังเดินทางมากัน
หื ไปพ่อเด้อบัดนี้เด้อ ไปดินไป คงขอเสียไปเลยไปเลย
เนาะพี่น้องเอาไปเอามานี่หมู่บ้านมากระทันนี่มากลายเป็นหมู่บ้านใส่บุญซองหมดเลยเนาะ
แม่นมาเต็มอยู่ไปเลย
มากระทันนี่ก็ล่วงตามกาลเวลาดิเนาะ เนาะ มากระทันล่น มาล่นอยู่พี่บ้านนี่เนาะเบิดหมู่บ้านเลย
แม่น
อยู่พุ่นจักครอบครัวนะอยู่พุ่น
อยู่มีสองบ่
สองเนาะ สองหรือสาม
สองหรือสามนี่แหละ
อันนี้ก็แม่นนี่เนาะ
แม่น
อ๋อคุกคุกคุกคั่วอยู่นี่เนาะมาอยู่น้ำหนีเบิดเลยบ้านนี่ อบอุ่นคักบ้านยังบ้านนี่ เอาไปหน่อยก็ยินดีนำแต่ละครอบแต่ละครัวเนาะแต่ว่าโยกย้ายถิ่นฐานมา ไปสะเนาะว่าพัดไม่ได้มาไปนั่งพุ่นก่อนบัดนี้
โดย
นะ นี่แหละเนาะมื้อนี้ก็ เอาตัวนี้แหละมามอบให้ก่อนเด้อ
โดย
เอาตัวนี้แหละมามอบให้ก่อนพี่น้องเป็นบล็อกแก้วเพราะว่า เดี๋ยวมงคบเดี๋ยวทางวัดจันทร์กำลังเดินทางมาแล้วมามอบให้แล้วก็ เดินใช้ที่ตั้งตัวนี้ก็มันดำเนินการต่อเลย มีแต่ นั่นห้องน้ำเฮาแล้วเนาะ
โดย
ชุดเลยหมักจบมันยัง อันบ่มีจังใดก็เดี๋ยวบ่เชียงสิซื้อมาให้
โดย
เป็นหมักจบหมักจอกคันว่ามันบ่เข้าบ่นั่นก็ เอาซะเนาะมีแต่ว่า ให้ทางว่าพัดขอบบุญขอบคุณทางเมตู้เด้อเนาะทางเมใจดีเนาะ ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นแม่คนเก่าคนเดิมเนาะ
โดย
มื้อนี้ก็เป็นบล็อกแก้ว เอาเนาะ แต่ว่าฝากขอบคุญขอบคุณทางแม่กับพ่อเพิ่นเด้อเนาะเพิ่นได้รับไปชมเพิ่นอยู่ทางต่างประเทศเพิ่นน่ะเนาะ เลยอ่ะเนาะ
สบายดีเด้อแม่ตู้พ่อตู้ ลูกขอขอบโมขอบใจหลายๆ สิ่งที่เฮือนซานบ้านซองในการต่อเติมเฮือนซานบ้านซองให้ลูกครอบครัวเฮือนซานของลูก เป็นทั้งบล็อกแก้ว ลูกขอขอบมกขอบใจให้พ่อกับแม่อยู่ดีมีแฮงให้สุขภาพเข้มแข็งตลอดไปเหตุสิ่งใดทำสิ่งใด ขอให้แม่เจริญเจริญเด้อแม่เด้อให้หั่งให้มีให้ร่ำให้รวยขึ้นเมื่อหน้าแล้วก็ขอบมกขอบใจทั้งบ่าวเสียงที่เป็นสะพานบุญให้เฮาในช่วงนี้ก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงให้สุขภาพเข้มแข็งตลอดไปสาธุเด้อ
เอาเนาะตามนั้นเด้อบ่พัดเด้อบัดนี้
โดย
มีแต่ว่าบ่เชียงสิออกไปก่อนเด้อบัดนี้เด้อคันว่าช่วงตอนแลงคันว่าทันก็สิเข้ามาใหม่อีกเนาะ
โดย
มีแต่ว่าเบิ่งแยงน้ำเพิ่นหั่นแหละเนาะ
โดย
แล้วก็ไปเบิ่งปูนน้ำก็ได้เด้อนั่นก็ คันว่านั่นก็คนมาเนาะสดสองสอบนะมาใส่ก่อนเดี๋ยวมันสิแข็ง
โดยโดย โดย
ใส่ตัวกกใส่ตัวเก่าก่อน เอาโอเคแล้วซะเนาะ
โดยสบายด
เด้อเลย สบายีดีเด้อเนาะ ไปบัดนี้พี่น้อง โอ้เนาะ เทคาน เอาสาวเขาออกไปก่อนเด้อซะเด้อ พุ่นแล้วเดี๋ยวสิเข้ามาใหม่ ช่วงตอนแรงพุ่นแล้ว ออกไปก่อนพี่น้อยให้เพิ่นเฮ็ดเวียกก่อนบัดนี้มาอัปเดตเบิ่งน้ำกันเนาะ พูดคุยชี้แจง บอกแก้วมามอบให้มื้อนี้พี่น้อย เอาเนาะรอติดตั้งวงกบพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเป็นรูปเป็นร่างพุ่นแหละจังสิ งามไปอีกแบบนึงเนาะ กั้นห้องนี่ก็สิเป็นแบบนี้แหละพี่น้อย คือเฮือนนี่ล่ะเนาะ ระเบียงตัวนี้ปล่อยไว้ ทางบันไดนี่สิเอาขึ้นไปทางข้างหน้าเลย ทางนี้สิบ่เฮ็ดเพราะว่าตัวต่อกระเทิบมาเดี๋ยวมันสิตันนะพี่น้องเอ้ยมันสิคล้ายๆไปเฮือนน้องทงนะพี่น้องเนาะ เพราะฉะนั้นมันสิยุ่งยากเอาบันไดทางหน้าเลยย่างขึ้นไปเลย เอาโอเคเด้อพี่น้องเด้อเนาะถือว่าจวดจัดพี่น้องเอ้ยเนาะมาน้ำกัน3คนถ้ามาน้ำกันหลายคนนี่ยัง ย่านไปไว้กูนี่อยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ อันนี้ก็เพิ่นรอบงกบเลยอันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะถ้าบงกบมานี่ยันติดตั้งหลายเติบแล้วนี่ครับพี่น้องเอ้ย เนาะเอาโอเคแล้วพี่น้องเด้อเนาะจังไดก็บ่เสียงเพียงเนาะ นี่ก็ขอบุญขอบคุณทางแม่และพ่อเนาะอยู่ทางต่างประเทศพี่น้องเนาะที่ได้ช่วย ทางบ่พัดเนาะบุมสู่ อีกรอบหนึงเนาะแล้วก็ที่ได้วางใจทางผู้เสียงนี่เป็นสะพานบุญให้เด้อเนาะจังไดก็ขอให้บุญนี้กลับไปหาพ่อได้แม่ ให้อยู่ดีมีแห้งสุขกายสบายใจเด้อเดินทางไปใส่มาใส่ก็ขอให้ตลอดและปลอดภัย บ่ว่าสิเฮ็ดธุรกิจการงานก็ขอให้ราบให้รื่นให้โชคให้มานให้ร่ำให้รวยตลอดปีและตลอดไปเด้อเนาะสาธุพี่น้องเนาะเอาโอเชียงลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะไว้มาพบมาเจอกันในคลิปหน้า สบายดี <laughs> จมแล้ววันนี้เนาะ บันไดนักเนาะ โอ้โห <laughs> เอาโอเคเด้อพี่น้องเนาะ